น้ำเดือดแล้วเราจะใส่กระดูกอ่อนหมูไปได้เลยจ้า วันนี้จะทำพะแนงกระดูกอ่อนหมูค่ะ ลูกชอบมาก ใส่ไปเลยค่ะ ต้มในน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่กะทิทีหลังกับเครื่องแกงทีหลังจ้า สูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ โอเคค่ะ ปิดฝาก่อน เปิดดูก่อนนะคะ โอ้ ได้ที่แล้ว เราจะใส่กะทิลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เราจะต้มกระดูกอ่อนหมูไปก่อน เนี่ยค่ะ ใส่กะทิลงไป ไม่ต้องหมดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็จะใส่นี่เลยจ้า พริกแกงพะแนงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้แบบน้ำซุปกระดูกอ่อนหมูที่ค่อนข้างจะแซ่บๆ เลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อจากเขียงหมูนะ นี่ค่ะ น้ำซุปเข้มข้นมากนะคะ อันนี้เรามาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้จ้ะ ก็น้ำปลาค่ะ ช่วงนี้เราก็จะใส่นี่ได้เลยค่ะ มะเขือพวงเนาะ กับพริกแห้งนะคะ ถ้าใครไม่มีพริกแห้งก็เป็นพริกสดก็ได้นะจ๊ะ ได้เวลายกลงแล้วนะคะ กระดูกอ่อนน้ำซุปฉ่ำๆ น้ำกะทิข้นๆ นะคะ น่าทานมากจ้า ได้เวลาแล้วจ้า เตรียมยกลงนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาก่อน ใส่ใบโหระพาลงไป เก็บที่บ้านนั่นแหละ ที่สวนหลังบ้านสดๆ เลยนะคะ แล้วก็กะทิที่เหลือนะคะ เราจะใช้ไม่หมดหรอกกล่องหนึ่งเนาะ แต่ก็ได้น้ำซุปเข้มข้นอยู่นะคะ ความหอมด้วยน้ำปลาเพิ่มอีกนิดหนึ่งแล้วกัน มาเลยจ้า นี่ พะแนงกระดูกอ่อนหมูนะคะ ลูกๆเขาชอบมาก หลังเลิกเรียน รับส่งลูกเสร็จแล้วก็จัดเต็มเลยค่ะ 1 กิโลนะคะกะทิ 1 กล่องเนาะ กล่องละ 250 มิลค่ะ อร่อยได้เหมือนกันนะ ทำเองที่บ้านนะคะ ทานง่ายๆจ้ะ เครื่องแกงสำเร็จรูป นี่จ้ะ น่าทานมาก